วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำกระถางแก้มลิงขนาดเล็ก ซึ่งกระถางนี้อาจจะเหมาะสำหรับ ไม่มีที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ เช่นตามคอนโดตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆ แต่เราก็อยากมี สวนครัวเล็กๆเอาไว้ในบ้าน นะเผื่อกรณีฉุกเฉิน เราก็สามารถหยิบผักสวนครัวที่เราปลูกเอามาใช้งานได้ เพราะฉะนั้นกระถางชนิดนี้เนี่ยเหมาะกับพืชสวนครัวขนาดเล็ก ผมเลือกวัสดุง่ายๆที่มี ทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นวัสดุที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะ ผมเลือกกระถางนะ อันนี้กระถางที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เลือกนะกระถางพลาสติกที่จะทำเป็นแก้มลิงนะครับ กระถางนี้เนี่ย ไม่ควร รั่วซึมนะครับ เพราะนั้นจะทำให้น้ำมันไหลออกได้นะครับ กระถางนี้มาทำอะไรนะ ผมจะเอากระถางนะครับ ที่จะทำปลูกต้นไม้เนี่ยเอามาใส่แก้มลิงแบบนี้ มันก็จะเป็นกระถางแล้ว คราวนี้มันจะมันจะสามารถดูดดูดน้ำได้ยังไงนะครับ ผมมีผ้าเก่าๆนะเศษผ้าเก่าๆนะซึ่งเศษผ้าเก่าๆอันนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ยัดเนี่ยครับเอาไว้ยัดรูในกระถางนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมครับ พวกเราเห็นไหมครับนะความสูงที่ที่โผล่ออกมาประมาณสักนิ้วนิ้วกว่าๆนะครับ นะแล้วจะมีหางห้อยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่ในกระถางที่มีน้ำแบบนี้ พอมองภาพออกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ารูปแบบการทำจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะ เริ่มต้นเราก็เอาเส้นใยมะพร้าวก็ได้ หรือจะเอาใบไม้ จะใช้ใบไม้แห้งๆก็ได้นะ เอามาลองก้นกระถาง ลองเพื่ออะไร ลองเพื่อไม่ให้เศษดินที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยตกลงไปในภาชนะที่จะเป็นแก้มลิง นะ นั่นแหละครับ เราลองพอประมาณ นะ ผ้าตรงนี้ไม่ต้องให้สูงมากนะครับ อยู่ประมาณสักนิ้วนิ้วกว่าๆก็พอละ เพราะว่าถ้ามันสูงมากเกินไปเนี่ย ความชื้นที่มันจะดึงมาจากแก้มลิงเนี่ยมันจะสูง อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องรากเน่าได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเลย ใส่ดินลงไปเลยครับ ใส่ให้แน่นๆเลย นะครับ กดให้แน่น ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กระถางสำหรับปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินได้แล้วละครับ ลองทำดูนะครับ วันนี้ผมเอา กะเพรา นะครับ ลองปักนะในกระถางอันนี้ดูนะตัด ตัดใบออกหน่อย นะครับ เอาไม้จิ้มไปเลยนะครับ จิ้มนำทางไว้เลย กดนิดนึง เอาละครับ หลังจากนั้นแล้วรดน้ำเลย วิธีรดน้ำนะครับ ก็เราต้องใส่น้ำลงไปในใต้ นะกระถางแก้มลิงก่อน เวลาใส่ไม่ต้องใส่เต็มกระถางแก้มลิงนะครับ อย่าให้น้ำอยู่ติดกับขอบ นะก้นกระถางที่เราจะปลูก เพราะว่าจะทำให้เกิดความชื้นสูง และจะเกิดเชื้อราได้นะครับ ให้มีระยะห่างพอประมาณ เซนถึงสองเซนได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรามีกระถางในแก้มลิงแล้ว เราก็ใช้น้ำลดลงไปที่ต้น นะครับ ลดพอเปียกนะครับ ดินมีความเปียก แล้วก็ ผ้าที่เราใช้ใช้ในการ ดูดน้ำ เมื่อจะมีเมื่อมีความเปียกแล้ว ก็จะสามารถช่วยดึงน้ำจากกระถางแก้มลิงได้ เพราะฉะนั้น บริเวณด้านบนเนี่ยเราลดน้ำครั้งเดียว นะฮะหลังจากนั้นแล้วให้เราดูน้ำที่กระถางแก้มลิง ซึ่ง ถ้าต้นไม้ขนาดนี้อาจจะอยู่ได้เป็นเป็นสองอาทิตย์ได้เลยนะครับ เราก็เพียงแต่เติมน้ำจากกระถางแก้มลิงเท่านั้นเอง เพียงเท่านี้เราก็จะมีกระถางสำหรับปลูกพืชผักสวนครัว นะสำหรับเอาไว้บริโภคประจำครอบครัวของเราได้นะครับ คลิปหน้าผมจะทำ กระถางแก้มลิงอีกแบบหนึ่งซึ่งทำจากขวดพลาสติกแบบนี้นะซึ่งหลายคนบอกว่ากระถางนี้หายาก เรามีขวดพลาสติกอีกทำได้ไหมทำได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะก็ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ